ดีค่ะ พบกับอู่ป๋าชิตอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะแอดมินพามาดูรถคันนี้นะคะ Harrier Gen สาม นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ก็ลูกค้าเข้ามาเช็คระยะนะคะหมื่นโล ก็ในงานเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของทางอู่นะคะ หลักๆที่เราจะเปลี่ยนก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะกรองแอร์กรองอากาศนะคะกรองน้ำมันเครื่องนะคะ ก็อันนี้ลูกค้าเลือกใช้นะคะ เป็นน้ำมันเครื่องโมตุลนะคะ เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ทางอู่เลือกใช้ ก็ ในการแล้วก็รถคันนี้นะคะมีเปลี่ยนโช้คฝากระโปรงหน้านะคะ ที่ลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนเพราะว่าก็มันเสื่อมสภาพตามการใช้งานและ แล้วก็ในงานส่วนอื่นๆที่เรามีการตรวจเช็คนะคะ ก็จะมีการเช็คช่วงล่างนะคะ เช็คเบรกนะคะ ก็เบื้องต้นอันนี้ก็ช่างมีการเช็คสภาพเบรกให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็เบรกหน้าและเบรกหลังของลูกค้าก็เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในเรื่องช่วงล่างก็เสื่อมสภาพตามการใช้งานค่ะ ช่างก็มีการเสนอเกี่ยวกับพวกชุดโช้คนะคะ ไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีความสนใจอยากจะนำรถนะคะ เข้ามาเช็คระยะกับทางอู่นะคะ ก็ลองติดต่อ inbox หรือว่าสอบถามเข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ ก็ถ้าอยากดูงานแบบไหนหรือว่าอยากเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะคะ ไว้เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ทำไมไม่บอกว่าชุด